กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร โดยศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 5 เสนอรายการ พระเมตตาสู่ปวงประชา
สวัสดีค่ะ พบกับรายการพระเมตตาสู่ปวงประชา ที่นำตัวอย่างผลสำเร็จโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ มานำเสนอสู่สายตาคุณผู้ชม ภายใต้การอำนวยการของศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 5 กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรค่ะ ป่าฮาลาบาลาได้รับการยอมรับว่ามีความอุดมสมบูรณ์ นอกจากจะมีพันธุ์พืชกว่า 300 ชนิดแล้ว ยังมีสัตว์ป่าหายากอีกจำนวนมาก ควรค่าแก่การอนุรักษ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงมีรับสั่งให้อนุรักษ์และดูแลไว้ เพื่อให้เป็นมรดกของชาติ ไปติดตามชมกันค่ะ
ในการอนุรักษ์ป่าไม้ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงมีพระราชกรณียกิจมากมาย ที่ทรงสืบสานต่อจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร นอกจากนี้ยังมีโครงการอื่นๆอีกมากมาย ที่ล้วนทรงมีพระราชดำริขึ้น เพื่อศึกษา ค้นคว้า ทดลอง วิจัย ในการสนับสนุนการอนุรักษ์ฟื้นฟูสภาพป่า อนุรักษ์ป่าต้นน้ำลำธาร ตลอดจนสร้างสำนึกเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม เมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินมายังพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้แปลพระราชฐานมาประทับณตำหนักทักษิณราชนิเวศ ทรงมีรับสั่งเกี่ยวกับพื้นที่ป่าฮาลาบาลา ถึงความอุดมสมบูรณ์ของป่า และต้นน้ำลำธารว่า ควรที่จะอนุรักษ์ไว้ และทรงรับสั่งให้หน่วยเสริมกำลังพิเศษ เข้าสำรวจพื้นที่ในเดือนกันยายน พุทธศักราช 2533 ต่อมาจึงได้มีการดำเนินการตั้งโครงการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมภาคใต้พื้นที่ส่วนที่ 2 ขึ้น
สำหรับป่าฮาลาบาลานะคะ เป็นป่าดิบชื้นที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดของประเทศไทยนะคะ แล้วก็เป็นพื้นที่อนุรักษ์แห่งใหม่ของประเทศไทย ซึ่งประกาศอย่างเป็นทางการเมื่อปีพ.ศ. 2539 นะคะ ซึ่งพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่แนวชายแดนระหว่างไทยกับมาเลเซียนะคะ ก็จะมีพื้นที่ประมาณ 270,725 ไร่ ซึ่งครอบคลุมแนวเทือกเขาสังกาลาคีรีนะคะ แม้ว่าพื้นที่ป่าฮาลาและป่าบาลานั้น จะไม่ได้มีพื้นที่ที่เชื่อมโยงต่อเนื่องกันนะคะ แต่ว่าได้รับการประกาศเป็นพื้นที่เขตรักษาสัตว์ป่าผืนเดียวกันค่ะ
สำหรับศูนย์วิจัยความหลากหลายทางชีวภาพ เฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษา บรมราชินีนาถ ภายใต้การดำเนินงานของสถาบันวิจัยและพัฒนาชายแดนภาคใต้ มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา ได้เข้ามาดำเนินงานวิจัยแบบมีส่วนร่วม ในเรื่องของความหลากหลายทางชีวภาพ วัฒนธรรม และภูมิปัญญาท้องถิ่น ในพื้นที่ตำบลแม่หวาด อำเภอธารโต จังหวัดยะลาค่ะ
โครงการอนุรักษ์ธรรมชาติและสัตว์ป่า สวนป่าพระนามาภิไธยภาคใต้ พื้นที่ส่วนที่ 2 ครอบคลุมพื้นที่ป่าไม้ในท้องที่ 3 อำเภอของจังหวัดยะลา ได้แก่ อำเภอเบตง อำเภอธารโต อำเภอบันนังสตา และ 4 อำเภอของจังหวัดนราธิวาส ได้แก่ อำเภอแว้ง อำเภอสุขิริน อำเภอจะแนะ และอำเภอศรีสาคร ประกอบด้วย เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าฮาลาบาลา อุทยานแห่งชาติบางลาง รวมทั้งพื้นที่ป่าที่สงวนไว้ 20% ของนิคมกือลอง นิคมเบตง นิคมศรีสาคร นิคมแว้ง และนิคมสุขิริน เนื่องจากพื้นที่ทั้งหมดเป็นแหล่งต้นน้ำของแม่น้ำปัตตานี และแม่น้ำสายบุรี มีความหลากหลายทางชีวภาพ อีกทั้งมีสัตว์ป่าที่หายากใกล้จะสูญพันธุ์ การดำเนินโครงการมีหน่วยงานรับผิดชอบได้แก่ ส่วนประสานโครงการพระราชดำริ และกิจการพิเศษ สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 6 จังหวัดสงขลา โดยมีกรมป่าไม้ และกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่า และพันธุ์พืช กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ร่วมรับผิดชอบ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าฮาลาบาลา
ในเรื่องของการ ส่งเสริมการวิจัยนะครับ เราจะมีส่งเสริมการวิจัยแล้วก็ฟื้นฟูพื้นที่ที่ได้เสื่อมโทรมไปนะครับ ได้มีการสำรวจวิจัยนะครับ ไม่ว่าเรื่องของนกเงือก เรื่องของจำนวนช้างจำนวนกระทิงนะครับจำนวนกระสู้ หรือว่าในปัจจุบันเนี่ยเราได้ใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยในเรื่องของพวกนี้ในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่เปล่าเปลี่ยว ซึ่ง เราเข้าไม่ถึงไม่ได้ดูได้ตลอดเวลานะครับเราก็พยายามจะติดตั้งกล้อง ซึ่งในสมัยนี้เป็นกล้องดักถ่ายอัตโนมัตินะครับ ซึ่ง ในพื้นที่ที่มีสัญญาณดาวเทียม หรือว่าสัญญาณโทรศัพท์เนี่ยจะเป็นการส่งภาพมาเป็นแบบเรียลไทม์นะครับ ซึ่งจะทันสมัยนะครับ แต่ในส่วนพื้นที่ที่ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์นะครับ ก็จะเป็นเก็บไว้ใน SD card นะครับ ช่วงระยะเวลาหนึ่งเราก็ส่งเจ้าที่ไปเก็บข้อมูลมา ซึ่งกล้องนี้จะมีประสิทธิภาพมาก นอกจากเรื่องของการสำรวจสัตว์แล้วเนี่ยในเรื่องของการป้องกันนะครับการทำลายทรัพยากร ไม่ว่าการล่าสัตว์ หรือว่าการลักลอบทำไม้นะครับ จะเป็นการดักก่อนที่จะมีการตัด หรือดักก่อนที่มีการ ล่านะครับ
ป่าฮาลาบาลา ถือว่าเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ด้วยชนิดของพันไม้พิเศษ เป็นเอกลักษณ์และเฉพาะตัวที่เรียกว่าพันไม้แบบเรดเมอเรนตี หรือพันไม้แบบมาเลเซีย ซึ่งจะไม่พบในป่าแห่งอื่นของประเทศไทย อีกทั้งมีความชื้นสูงเกือบตลอดทั้งปี ก่อให้เกิดความซับซ้อนของระบบนิเวศ ทั้งสังคมสิ่งมีชีวิต ความหลากหลายของชนิดพันธุ์ และความอุดมสมบูรณ์ของแหล่งพันธุกรรมตามธรรมชาติ แม้กระทั่งสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกในป่าแห่งนี้ เราสามารถพบเห็นได้มากกว่า 48 ชนิด ใน 2 อันดับ 6 วง ตามการจัดจำแนกสิ่งมีชีวิต เช่น อึ่งกลายหัวแหลม แม้ว่าจะยังไม่สูญพันธุ์ แต่ก็พบเห็นได้น้อย และยังพบได้เพียงทางภาคใต้ของประเทศไทย อาทิ ป่าดงดิบชื้นฮาลาบาลา
ก็สำหรับทีมงานของศูนย์วิจัยความหลากหลายทางชีวภาพนะคะ ก็ได้เข้ามาศึกษาวิจัยด้านความหลากหลายทางชีวภาพของพืชนะคะ ในเส้นทางศึกษาธรรมชาติ และก็ทั้งนี้เราได้มีการศึกษาวิจัยด้านความหลากหลายทางชีวภาพของปลาไหลเผือกนั่นเองนะคะ หรือว่าตุงกะอาดีนะคะ
นี่เป็นตัวอย่างของงานที่ศูนย์วิจัยความหลากหลายทางชีวภาพเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษา บรมราชินีนาถ ภายใต้การดำเนินงานของสถาบันวิจัยและพัฒนาชายแดนภาคใต้ มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา ได้ร่วมมาทำวิจัยในพื้นที่หมู่บ้านจุฬาภรณ์พัฒนา 9 นะคะ ตัวอย่างนี้เป็นป้ายสื่อความหมายเกี่ยวกับต้นไม้ในพื้นที่นะคะ อย่างเช่นต้นนี้คือต้นหลุมพอค่ะ
ขอฝากนะครับในเรื่องของบุคคลหรือน้องๆหรือของคณะที่เข้ามาในตรงนี้นะหนึ่งการส่งเสียง ดังนะครับการส่งเสียงดังในพื้นที่อาจจะทำให้สัตว์ตื่นหรือตกใจคุณอาจจะไม่ได้มาภาพประทับใจหรือตรงนี้นะครับ แล้วก็ส่วนที่สองก็คือพวกขยะนะครับคุณนำเข้ามาแล้วคุณก็ต้องนำกลับออกไปนะครับสิ่งที่เป็นย่อยสลายยาก แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือการขีดเขียน ในต้นไม้ เพราะทุกๆที่นะครับก็คือเข้ามาบางคนก็ไปสลักชื่อบ้างสลักอะไรบ้างเป็นสัญลักษณ์ของตัวเองแต่สิ่งพวกนี้มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับเป็นการทำลายในระบบนิเวศตรงนี้นะครับ ก็ขอฝากในเรื่องของเขาเรียกการดูแลให้พึงสำนึกการอนุรักษ์ในส่วนนี้ให้มากนะครับเพราะผืนป่าผืนนี้เป็นผืนป่าที่ มีความสำคัญนะครับในทางของประเทศนะครับ
ในแง่มุมหนึ่งเนี่ยมันเป็นแหล่งต้นน้ำของชีวิตชุมชนที่อยู่ในพื้นที่รอบๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแหล่งน้ำอุปโภคบริโภคนะครับแล้วก็ในบางมุมอาจจะเป็นแหล่งในเรื่องของพืชพันธุ์สมุนไพรในพื้นที่นะครับใช้ในแง่ของการใช้เป็นยารักษาโรคนะครับ
นับเป็นเวลากว่า 26 ปี ที่เสด็จพระราชดำเนิน ทอดพระเนตรสภาพป่าพื้นที่สวนป่าพระนามาภิไธย และเยี่ยมกำลังพล ชุดปฏิบัติการพิทักษ์ป่าฮาลาบาลา ในปีพุทธศักราช 2539 ทรงมีรับสั่งกับผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนภาค 4 ว่า ให้ตำรวจตระเวนชายแดนช่วยกันดูแลผืนป่าแห่งนี้ไว้ อย่าให้ถูกทำลาย ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง และความรับผิดชอบต่อภารกิจของตำรวจตระเวนชายแดน กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 445 ปฏิบัติการพิทักษ์รักษาผืนป่าแห่งนี้อย่างเข้มแข็ง โดยร่วมกับทุกหน่วยงานในพื้นที่สร้างแหล่งเรียนรู้ทางธรรมชาติ สร้างจิตสำนึกแก่ชาวบ้านโดยรอบ ให้เกิดความหวงแหนสัตว์ป่า และทรัพยากรป่าไม้ พร้อมกระตุ้นเตือนจิตสำนึกชุมชน ให้ร่วมมือกันอนุรักษ์ ยับยั้งการทำลาย ซึ่งจะสร้างความสมดุลของระบบนิเวศป่าแห่งนี้ให้คงอยู่สืบต่อไป
การอนุรักษ์ ฟื้นฟูบำรุงรักษาระบบนิเวศป่าต้นน้ำ โดยการน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ใช้ศาสตร์การฟื้นฟูตามหลักธรรมชาติฟื้นธรรมชาติ ได้ช่วยให้สวนป่าพระนามาภิไธยส่วนที่2นี้ ยังสามารถรักษาทรัพยากรป่าไม้ และสัตว์ป่าให้มีความสมดุลตามธรรมชาติต่อไป ขอขอบคุณศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 5 กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร ที่นำสิ่งดีๆมามอบให้กับพี่น้องในจังหวัดชายแดนภาคใต้ คุณผู้ชมที่พลาดการรับชม สามารถติดตามย้อนหลังได้ทางเว็บไซต์ ศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 5 www.isoc5.net ค่ะ ครั้งหน้าเราจะไปเยี่ยมชม การสืบสานโครงการอาชีพเสริม ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่อำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสโปรดติดตามชมค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร